สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
รู้เลยเป็นคนยังไง บอย ท่าพระจันทร์ ขอพูดตรงๆ ถ้าผมเป็นกู้ภัย เมื่อเวลา 00.35 น.วันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นายอรรถวัติ ศิริสิทธิธงไชย หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของบอย ท่าพระจันทร์ เซียนพระชื่อดัง และเป็นที่รู้จักในฐานะนักลงทุน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว บอย ท่าพระจันทร์ โดยระบุว่า ถ้าผมเป็นกู้ภัย ผมคงช่วยทุกคนที่เห็นอยู่ตรงหน้าก่อนแน่ ๆ และไม่สามารถแยกแยะว่าใครเดือดร้อนกว่าใคร เพราะเดือดร้อนทุกๆ คนจริง ๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ